อู้ยแย่แล้วแย่แล้ว วันนี้ยอดผู้ป่วยสูงมากเลย เอ้ย ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ปัจจุบันของเราเนี่ย วันนี้เนี่ยมียอดผู้ป่วยที่ติดโควิดเนี่ย เยอะมากเลย สองพัน กว่ารายนะครับ ตอนนี้กระแสของโควิดกำลังระบาดค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดของเราเนี่ยเราต้องพยายามอยู่บ้านให้มากที่สุดนะครับการที่เราอยู่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะห้ามออกไปข้างนอกนะเราก็มีออกไปข้างนอกบ้างแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับต่อๆมาก็คือว่าเราจะต้องป้องกัน สวมแมสล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ตลอดเวลานะครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือโควิดเนี่ยจะเข้าสู่ร่างกายเราโดย การที่เราหยิบอาหารแล้วก็ทานเพราะฉะนั้นก่อนทานอาหารเนี่ยล้างมือของท่านให้สะอาดก่อนขยี้ตาล้างมือของท่านให้สะอาดการที่เราจะต้องอยู่บ้านนานๆเนี่ย เราก็ต้องหากิจกรรมละ กิจกรรมอะไรที่ดีที่สุดของเราหนีไม่พ้นการรับประทานเพราะฉะนั้นวันนี้เก่งอวดเก่งจะมานำเสนอเมนูที่ทุกคนก็สามารถทำได้เป็นเมนูง่ายๆอร่อยด้วยนะครับเราให้ช่วงนี้ว่าทำเองกินเองนักเลงพอ ไป ท่านผู้ชมครับเมนูวันนี้ของเราก็คือโรตีแกงเขียวหวานหมูและนี่คือวัตถุดิบที่เราจะใช้สำหรับวันนี้ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราหั่นหมูเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะครับลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะ เอาพระเอกของเรา คือโรตีตัวนี้ไปทอด เรามาเริ่มกันเลยก่อนอื่นตั้งกระทะให้ร้อนใส่เนย ทอดโรตีให้กรอบหอมนุ่มใน เสร็จแล้วหั่นเป็นแปดชิ้นนะครับ จากนั้นต้มน้ำร้อนใส่เกลือนิดนึงนะครับเพื่อนำมะเขือพวงลงไปลวก เมื่อลวกมะเขือพวงสักครู่หนึ่งแล้วให้เทน้ำร้อนทิ้งและนำมะเขือพวงไปแช่ในน้ำเย็นสักครู่ จากนั้นให้เทกะทิเพียงเล็กน้อยพร้อมเครื่องแกงเขียวหวานผัดให้กะทิแตกมันและหอมนำหมูที่หั่นไว้ลงไปผัดคลุกเคล้ากับเครื่องแกงให้สุก และนำน้ำกะทิที่เหลือเทลงให้หมด อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ รอน้ำกะทิเดือด แล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บแต่งรสชาติตามใจชอบคุณเลย เสร็จแล้วต่อด้วยการเทมะเขือพวงลงไป ตามด้วยพริกขี้หนูสวนสีสวย ปิดแก๊ส ใส่ใบโหระพา ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการแล้ว ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลย ครับท่านผู้ชมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูวันนี้นะครับก็คือโรตีแล้วก็แกงเขียวหวานหมูนะครับเผอิญเผอิญผมยังมีขนมจีนเหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับก็เลยมาจัดเป็นอีกเซตหนึ่งได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ผมทำแกงเขียวหวานผมได้สองเมนูแล้วเอาล่ะตอนนี้เรามาชิมกันว่ารสชาติเราจะเป็นไงบ้าง เอาแล้วนะ อืม ถือว่าไม่เลวเลยนะครับสำหรับเมนูทำเองกินเองนักเลงพอง่ายๆแบบนี้ที่บ้านสุดยอดเลย ลองทำตามดูตามสูตรที่เราให้ไว้นะครับอร่อยแน่นอน เอาละไปละ ปิดกล้องปิดกล้องกินแล้วกินแล้วได้เวลากิน